ดราม่ายูทูบเบอร์ชื่อดังซองดูฮีโดนเมียเก่าแฉ ถูกยึดรถคืน ลูกถามถ้าฝนตกหนูจะไปโรงเรียนยังไง ด้านแพรรี่ไพวันและกันจอมพลังคอมเมนต์ให้กำลังใจ กลับเจอทัวร์ลงยับ ทุกคนคงจะจำได้นะครับว่าเมื่อช่วงของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซองดูฮียูทูบเบอร์ชื่อดังได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองถือใบหย่าแบบนี้ครับ พร้อมกับบอกว่าเกิดเป็นลูกผู้ชายรู้จักรับผิดชอบ และไม่ให้ลูกเมียต้องลำบาก เมื่อหย่าแล้วก็ยกทรัพย์สินให้ลูกและเมีย ซึ่งได้มีการระบุเอาไว้นะครับว่ามีทั้งอาคารพาณิชย์บ้านรถยนต์ พร้อมกับได้ส่งเสียค่าเลี้ยงดูให้กับลูกด้วย ซึ่งก็ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ แต่ล่าสุดครับคุณน้ำทิพย์เมียของซองดูฮีได้ออกมาโพสต์ว่าช่วยด้วยค่ะ ตอนนี้ซองดูฮีบุกเข้ามาในบ้านกำลังทะเลาะกับน้องหนู พร้อมกับโพสต์คลิปขณะที่ซองดูฮีบุกมาที่บ้านด้วยนะครับ โดยก่อนหน้านี้คุณน้ำทิพย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความเรื่องของการแบ่งสินสมรสตามกฎหมาย แต่กลับถูกซองดูฮีนั้นบุกมาที่บ้านพร้อมกับขับรถคันที่มอบให้ออกไปครับ โดยมีคลิปที่ลูกสาวถามแม่ว่า แม่และถ้าฝนตกหนูจะไปโรงเรียนยังไง หลังจากนั้นนะครับเธอยังได้โพสต์เอกสารแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดีกับทางซองดูฮีอีกด้วย ในขณะที่ซองดูฮีเองก็ได้โพสต์ข้อความในเชิงตัดพ้อกับชีวิตครับว่า ชีวิตผมตอนนี้รอแค่ความตายมาหา นอกนั้นปล่อยวาง ขึ้นก็เคยขึ้นสุดๆ ลงเคยลงเหมือนดิ่งเหว แฮชแท็กโชคชะตา ซึ่งจากโพสต์นี้มีไพรรี่ไพรวันและกันจอมพลัง เข้ามาคอมเมนต์เตือนสติและให้กำลังใจด้วย แต่ปรากฏว่าเจอทัวร์ลงจากชาวเน็ตครับ โดยมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ใต้ข้อความของไพรรี่ไพรวันและกันจอมพลังครับ บางคนบอกว่าก่อนที่จะให้กำลังใจเข้าไปดูไลฟ์แม่น้ำก่อนเนาะสันดานคนมันเปลี่ยนไม่ได้ บางคนบอกว่าให้กำลังใจผิดคนหรือเปล่า บางคนบอกว่าพูดให้ตายก็คิดไม่ออกหรอกแพรรี่ บางคนบอกคนอย่างกันจอมพลังไม่น่ามาให้ค่าคนแบบนี้ บางคนถึงกับบอกว่าบอกให้กำลังใจคนที่ระรานเมียแบบนี้ มันไม่ต่างจากคนที่คุณช่วยเลยนะ